สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องที่มาของพระพุทธรูปปางมารวิชัย ปางมารวิชัยเป็นพระพุทธรูปปางหนึ่ง อยู่ในอริยบทนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายหงายวางบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาคว่ำลงที่พระชานุ นิ้วพระหัตถ์ชี้ลงพื้นธรณี ปางนี้มีที่มาจากพุทธประวัติ เมื่อที่พระโพธิสัตว์ได้รับหญ้าคาจากโสทติยพราหมณ์แล้ว ทรงเอามาปูลาดที่รัตนบัลลังก์ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ทรงตั้งปณิธานว่า ต่อให้เลือดจะเหือดแห้งไป ก็จะไม่ทรงลุกจากรัตนบัลลังก์ อยู่มาขณะหนึ่ง พญามารต้องการขัดขวางพระโพธิสัตว์ จึงยกกองทัพมารนับร้อยพัน เนรมิตให้มีเป็นร้อยเป็นพันแขน ในมือถืออาวุธต่างๆ บางตนก็ขี่ช้างคีรีเมข ถืออาวุธเป็นร้อยเป็นพัน พญามารและพวกขี่ช้างคีรีเมขมาหาพระพุทธองค์ พยายามจะทำร้ายพระพุทธองค์ แต่ก็ไม่ได้ผล พญามารจึงกล่าวว่ารัตนบัลลังก์นี้เป็นของเรา พระพุทธองค์จึงทรงชี้นิ้วลงพื้นธรณี เพื่อเรียกพระแม่ธรณีมายืนยันว่ารัตนบัลลังก์นี้เป็นของเรา พระแม่ธรณีจึงปรากฏกายขึ้น และบีบมวยผม และได้ปรากฏน้ำ ซึ่งพระพุทธองค์กรวดมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ด้วยทานบารมีที่เคยทำไว้ คลื่นน้ำจึงได้พัดพาหมู่มารไปหมด และนี่คือที่มาของพระปางมารวิชัย ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่มีข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถส่งมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ส่วนคนที่ไม่พอใจจะด่าผมก็ได้ แต่อย่าด่าแรงเกิน เดี๋ยวเจอสวนกลับนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ถ้าอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไร ก็สามารถส่งมาได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ